ค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ จะมีสัญญาณข่าวดีใดเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้บ้าง ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ โอ้ Princess of Pentacles นะคะ สัญญาณข่าวดีเรื่องเงินสิ ถ้าเป็นไพ่เหรียญขึ้นมานะคะ สี่ดาบนะ เป็นช่วงจำศีลเนาะ หนึ่งไม้เท้า ห้าถ้วย อะไรที่เสียไปแล้วอย่าเสียดาย อย่าเสียใจ สิ่งดีๆข้างหน้ารออยู่นะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือจะมีช่องทางข่าวดีเรื่องการเงินใหม่ๆเข้ามา มีโชคเรื่องงาน ไปสมัครงานได้งาน ไปสอบชิงทุน ก็มีโอกาสสอบติดสอบได้ ได้เรียนในคณะสาขาวิชาที่เราชอบนะคะ ได้งานดีๆ มี passion ในเรื่องของการทำงาน มีพลังจิตพลังใจที่ดีนะคะ รวมทั้งตัวเราเองเนี่ยจะมีความสุขเนาะ กับการได้อยู่กับตัวเอง กับการได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ บางอย่างสำเร็จ บางอย่างอาจจะยังไม่สำเร็จ แต่ก็อยู่ในทิศทางที่คุณควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ สัญญาณข่าวดีเรื่องเงินชัดเจนนะคะ แล้วก็เรื่องงานนะ แล้วก็อาจจะมีลักษณะของเพื่อนเก่า กัลยาณมิตรเก่า เจ้านายเก่า หัวหน้าเก่า งานเก่า อะไรเก่าๆที่ค้างคาอาจจะได้เคลียร์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ รอคอยใครอยู่ก็เดี๋ยวเขาก็มานะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ แปดไม้เท้าขึ้นมาอ่ะ งานคล่องตัวเดินหน้าก้าวหน้าขยับขยายสาขา ได้ขยับขยายสิ่งดีๆ เอาเป็นว่าโชคดีๆ สิ่งดีๆ สัญญาณดีๆ มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราหมด passion ถ้าเรารู้สึกหมดไฟนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกท้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะดีขึ้นนะคะ พลังงานของเราจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบฉับพลันเลยล่ะ มีแต่อะไรดีๆ มีแต่โชคดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ สัญญาณดีๆเข้ามาแล้วแหละนะ บางคนอาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆ ได้ฟังเพลงซ้ำๆบ่อยๆ เจอสีเจอภาพอะไรที่มันเป็นซ้ำๆ สีเดิมๆบ่อยๆ ก็นั่นเป็นสัญญาณ guideline จากเบื้องบนนะคะ วันนี้พิมพ์ 888 รับคำทำนายดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ